BEDO บ่รู้ค่ะ
บ่ค่ะ
บ่ค่ะ
บ่ครับ
เคยได้ยินผ่านผ่านอยู่ค่ะ แต่ว่า บ่ทันได้เข้าใจในเนื้อหาของงานเพิ่นค่ะ
จากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน อยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็ของผมคือองค์การมหาชนจะมีอยู่ 2 หน่วยงานของในกระทรวงนี้ครับ จะมีอปก องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกใครเคยได้ยินไหมครับ เคย องค์การนี้คือจะเป็นองค์การที่ทำเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตนี่คือรู้เลยครับว่าคาร์บอนเครดิตต้องไปองค์การที่องค์กรเดียวครับคาร์บอนเครดิต แล้วก็องค์การของผมคือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพก็องค์การมหาชนเหมือนกัน แล้วก็ที่มาในวันนี้ครับ ของผมจะเป็นโครงการหนึ่งซึ่งสืบทอดมาจากตั้งแต่ปี 60 ปลายปี 60 จะมีมติครม.ที่เกี่ยวกับโครงการชุมชนไม้มีค่าเคยได้ยินไหมครับโครงการชุมชนไม้มีค่า ที่เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม้หวงห้ามทุกชนิด แม้กระทั่งในพื้นที่เอกสารสิทธิ์ ในโฉนดของเราครับห้ามตัด ถ้าตัดต้องไปขออนุญาตใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้ตัดได้ยังครับ ตัดได้แล้ว <laughs> พอหมดแล้วตัดได้แล้วแล้วก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหมดแล้วก็ต้องปลูกใหม่ แต่ไอโครงการนี้ครับมันมีตั้งแต่ปี60ใช่ไหมครับปลายปี60เริ่มจริงๆก็61 61ก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะมี1กรมป่าไม้ กรมป่าไม้ก็เป็นกลไกแรกที่เขาบอกว่ากลไกปลดล็อกกฎหมายกฎหมายคือกฎหมายมาตรา7ใช่ไหมครับ มาตรา7คือไม้หวงห้ามทุกชนิดที่อยู่พื้นที่เอกสารสิทธิ์ แต่ก่อนคือห้ามตัดนี่คือตัดได้แล้ว แล้วก็กลไกที่2คือการเพาะชำกล้าไม้และแจกจ่าย อันนี้คือพ่อแม่พี่น้องเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเวลาไปขอกล้าไม้ขอที่ไหนต้องขอที่สถานีเพาะชำขอที่ศูนย์เพาะชำใช่ไหมครับเพราะว่ากรมป่าไม้เขารับผิดชอบในการแจกจ่ายกล้าไม้อยู่แล้ว
ลงให้ลุงเด้อ200
แจ็ค200ได้ โอเค กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
กิจกรรมวันนี้มีแต่ได้ค่ะ ได้ความรู้แล้วก็ได้ใจได้ ค่ะ
ได้อย่างนี้ครับวันนี้
ได้เสียค่ะ
โอ้โห ได้ยังครับวันนี้
ได้หลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะเรื่องปลูกป่าบ่เคยได้ยินก็ได้ยิน
ได้อย่างนี้ครับ
สิได้ต้นไม้ค่ะสิได้หลายหลายอยากได้หลาย
ไหมครับวันนี้
ฮู้แล้วค่ะ ว่าได้ขายอิหยังก่อน <laughs> ข้าวบอล
ฮู้จัก BEDO ไหมครับ
ฮู้แล้วแล้วก็ดีใจแล้วก็เฮ็ดมาแน่แล้วอยากเฮ็ดต่อไปอีกให้มันใหญ่ขึ้น
ฮู้จัก BEDO ไหมครับ
รู้จักค่ะ
ฮู้จัก BEDO ไหมครับ
รู้จักแล้วค่ะ
ฮู้จัก BEDO ไหมครับ
ค่ะ